อืม อิหยังวะนี่ ต้มเครื่องในกับกะปูพี่น้อง แม่นละ ต้มเครื่องในกับกะปูพี่น้อง ตำปู มากินนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียว เย็นดอก นี่ตำปูพี่น้อง ปูไข่ ปูดิบ ปูดิบพี่น้อง แซ่บแซ่บ เอาไว้ข้างนี้ก่อน แซ่บอีหลีพี่น้อง ปูนะ ตำให้แซ่บเลยวะ สุดยอดเลย ใส่ปลาแดกนัวๆ เสียงดูดตุบๆ อันนี้ก็ต้มเครื่องในไอ้วัว เนื้อหวานหวานพี่น้อง กะปูนะ เสียงดูดเสียงดูด แซ่บบ่แต่ คือจั่งอยากคักอยากแหน่ อืม
เอาต้มมามันเปื่อยมันคือเฮามันหวาน
กิน นี่พี่น้องมุมดังมัน
มุมดังมุมปัง
ลองลองกินกัน แจ่วขมอำลำอะ เนี่ยของหนัก ปูเนี่ย ตำปูสดสด แซ่บแต่กินยากพี่น้อง
อันนี้มันหยังมัน
เครื่องใน หม้องหยังมันบุ เนี่ย อืม อื่นลึกโลด อืมแซ่บอีหลีอะ อืมโอ้เสียงกัดปู เนื้อหวานหวานว่ะ เนื้อปูอะ
โลเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
อืม
ร้อยยี่สิบเลยสิบเอ็ดตัว
อืม เสียงกัด กินมุมปาก
อันที่เป็นอัน
อืม
อันนั้นอยู่ไส คือบ่เห็นมี
อิหยังพี่น้อง ขาวขาวๆเนื้อแซ่บอะนี่ หม้องอิหยังมันดู อืม กินกล้ามได้คือสิดี ปู ไข่ ข้าวจ้ำไข่กัน มัน โอเคเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับ